ฟังคุณชลพรอธิบายไปเนี่ยอาจจะมีความมั่นใจในส่วนหนึ่ง แต่เราจะมาเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
จากคุณโอภาสกลั่นบุตรอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปวีณาคุณชลพรครับ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ท่านอธิบดีช่วยทำความเข้าใจเกี่ยวกับสหกรณ์เจ้าหนี้ทั้ง 76 แห่ง ซึ่งเป็นธุรกรรมร่วมกับเครดิตยูเนียนคลองจั่นว่าตอนนี้มีสภาพแล้วก็มีสถานะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ผมอยากจะเรียนคุณปวีณาชลพรอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
สหกรณ์ในประเทศไทยเนี่ยทั้ง7ประเภทนี้มีประมาณ 8,160 สหกรณ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสหกรณ์ที่ทำธุรกรรมหรือเกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยมีแค่76สหกรณ์นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอีก 8,000 สหกรณ์นี้ซึ่งเขาไม่มีธุรกรรมหรือไม่มีเงินฝากกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยเขาก็ดำเนินการไปตามปกติของเขาเขามีความเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์แล้วก็สมาชิกเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใน76สหกรณ์เนี่ยนะครับ ใน76สหกรณ์เนี่ยเอาเงินไปฝากกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนอยู่ประมาณ 7,400 ล้าน
อืม
นะครับ 7,400 ในขณะที่76สหกรณ์เนี่ยเขามีเงินรับฝากจากสมาชิกเขานะครับเขามีเงินรับฝากที่สมาชิกเอามาฝากของเขาเองเนี่ยนะครับประมาณ 80,700 ล้าน นะครับ 80,700 ล้านเนี่ยกับการที่เอาเงินไปฝากสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ย 7,400 ล้านเนี่ยถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ถึง 10% ของเงินที่เขามีเงินรับฝากจากสมาชิกไปฝากกับสหกรณ์เครดิตยูเนียน
อืม
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเงิน 7,000 กว่าล้านเนี่ยก็เขาสามารถสร้างสภาพคล่องของสหกรณ์ทั้ง 76 แห่งได้อย่างชัดเจนนะทุกวันนี้เขาก็ทำธุรกิจในเรื่องการให้สินเชื่อการรับฝากเงินหรือการที่สมาชิกมาถอนเงินเนี่ยก็ยังเป็นไปตามปกตินะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าความเชื่อมั่นในระบบเนี่ยก็คือการดำเนินงานธุรกิจเนี่ยเขาก็ยังดำเนินการได้ตามปกติอย่างที่ทางปปส.เมื่อกี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ดำเนินการได้ตามปกตินะครับผมยืนยันนะครับ
ค่ะ
ค่ะแต่อย่างสมาชิกบางท่านอาจจะมีข้อกังวลนะคะเพราะว่าถ้าหากว่ากรณีคดีนี้มีเขาเรียกได้ว่าต่อเนื่องยืดยาวออกไปหรือว่ายืดเยื้อเนี่ยเรื่องของเงินที่ไปฝากไว้กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนจากทั้ง70กว่าสหกรณ์เนี่ยสมาชิกแต่ละท่านทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ
ก็ในระดับพื้นที่เนี่ย76 แห่งเนี่ยนะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยมีสหกรณ์จังหวัดทุกแห่งทุกจังหวัดนะครับคนเหล่านี้ได้ไปทำความเข้าใจคณะกรรมการและคณะกรรมการสหกรณ์เองเนี่ยเขาก็ได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกว่าเขายังมีความมั่นคงสมาชิกจะมาถอนเงินเมื่อไหร่ก็ถอนได้
ค่ะ
จะมาทำธุรกิจกับสหกรณ์ก็ให้เหมือนเดิมว่าก็เป็นไปตามปกตินะครับแล้วก็ในระดับ76สหกรณ์เนี่ยเราก็ได้คุยกันซึ่งเขาเข้าใจว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนอยู่ในระหว่างการแก้ไขปัญหาเขาก็ดำเนินเขาก็สามารถเขาก็ไปยืนยันกับสมาชิกว่าจำนวนเงินที่มาฝากเนี่ยมันไม่มีผลกระทบกับสภาพคล่องที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน นะครับทุกสหกรณ์เองก็ได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกแล้วอย่างนี้ครับแล้วก็มีเจ้าที่ของราชการไปร่วมทำความเข้าใจอันนี้ผมยืนยันว่า ธุรกรรมของสหกรณ์หรือการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์76 แห่งเนี่ยยังดำเนินการไปได้ตามปกติ สามารถตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้อย่างปกติครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งท่านอธิบดีคะในวันที่ 20 มีนาคมถ้าหากว่าศาลมีคำพิพากษาไปในทางที่ดีก็คือว่าให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนนั้น มีแผนในการฟื้นฟูสหกรณ์ขึ้นมาตรงนี้น่าจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับอีก 76 สหกรณ์หรือว่าความรู้สึกมั่นคงของสมาชิกสหกรณ์ทั้ง 76 แห่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกจากความเชื่อมั่นเดิมว่าโอเคได้รับการฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะในส่วนของคนที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นแล้วก็ได้รับผลกระทบมีมาตรการที่ทางสหกรณ์ออกมาก็คือเรื่องของให้กู้เงินก่อนชั่วคราวเรื่องนี้ท่านอธิบดีได้รับรายงานไหมคะว่าเรื่องของการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วอะคะ
ก็ตอนนี้อยู่ใน ระดับระบบ automatic stay ก็คือเป็นเรื่องของศาลที่ห้ามทำธุรกรรมใหม่นะครับยกเว้นธุรกรรมปกติที่ทำไปแล้ว
ค่ะ
นะครับจนกว่าที่จะมีการพิจารณาตัดสินวันที่ 20 มีนาก่อนธุรกรรมต่างๆยังดำเนินการไปได้นะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของ การดำเนินการยุติการทำธุรกรรมต่างๆไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของอนาคตเองได้มีการวางมาตรการเอาไว้ยังไงบ้างคะเพื่อที่จะพัฒนาระบบสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งขึ้นยั่งยืนขึ้นแล้วก็ป้องปรามปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นแบบที่ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ
ก็ในเรื่องของภารกิจของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในเรื่องการสร้างความเข้มแข็งเพิ่มศักยภาพและสนับสนุนสหกรณ์เข้มแข็งเนี่ยเราก็ทำดำเนินการอยู่แล้ววันนี้ก็คงจะต้องมาดูในเรื่องของอำนาจอีกอันคือการกำกับดูแลให้สหกรณ์เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ
ค่ะ
ไม่ให้ทำผิดกฎหมายหรือผิดระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์วันนี้ทางกรมเองได้ตั้งกลุ่มตรวจการสหกรณ์ในระดับจังหวัดมีทุกจังหวัด กลุ่มเหล่านี้ก็ยังมีหน้าที่เข้าไปตรวจกิจการสหกรณ์เพิ่มความถี่ในการที่เข้าไปตรวจดูแลสหกรณ์มากขึ้นในการตรวจเข้าไปเพื่อแนะนำนะครับส่งเสริมแล้วก็
ค่ะ
ชี้แนะในการที่ป้องกันไม่ให้เขาทำผิดมากขึ้นไม่ได้ไปจับผิดนะครับแต่เป็นการส่งเสริมแนะนำแล้วก็ไปกำกับในการที่เขาดำเนินการถ้าอาจจะทำผิดไปหรืออาจจะมีแนวโน้มไม่ดีก็อย่าไปเตือนเขาสั่งให้เขาแก้ไขนะครับและในระดับจังหวัดเราก็มีคณะกรรมการแก้ไขระดับจังหวัดนะครับผมคิดว่าตอนนี้ทั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยก็คงจะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบในสหกรณ์ที่อาจจะมีปัญหาเนี่ยมากขึ้นนะครับผมคิดว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็จะเป็นบทหนึ่งในการที่มาถอดบทเรียนในการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นมาตรการป้องกันที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตนะคะขออนุญาตสอบถามเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณโอภาส กลั่นบุตรนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ให้ความมั่นใจบอกว่าที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์มีแค่
อืม
76 ส่วนอีก
ค่ะ
8,000 กว่าสหกรณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยยังไงยืนยันว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ถึง 10% ดังนั้นสภาพคล่องของสหกรณ์ทั่วประเทศนั้นยังดีอยู่แน่นอน